มิงมิงมาแล้วจ้า
หมุนเลย
แม่เล่นด้วยได้ไหมอ่ะ ไป อันนี้แม่ว่ามัน พี่หมิง เนี่ยแม่รู้สึกว่าเหมือนมีพี่หมิง แม่รู้สึกว่าเหมือนมีคนแอบมองพี่หมิงเลย เนี่ยเดินแวบไปแวบมาอยู่อยู่ตรงต้นไม้อะพี่หมิง
เอาเนี้ย ต้อง
อ๋ออยู่ตรงถนนก็มีนะ
แม่โอเห็นจริงเหรอ
แม่ก็เห็นจริงๆเห็นจริงๆ หรือ
นี่ไว้
เพนนี่ไว้
เป็นตัวตลกที่ฆ่าคน
ลา
เป็นตัวตลกที่ฆ่าคน
อุ้ยถ้างั้นมันก็ต้องอันตรายสิพี่หมิงอันนี้มันสนามเด็กเล่น
หลาย
ป่ะป่ะ
เขาชอบเด็กๆหรอ
ชอบเพราะเขาไม่ชอบให้คนมาลบหลู่ ลบหลู่ก็คือการที่เขาอะการที่เขาไปอยู่ในบ้านเขาแล้วทีนี้ภายในไว้อะมันก็จะออกมาจากดงศพแล้วทีนี้มันอะก็จะกัด
อ๋อ เหรอ
มันมีฟันงอกได้
อุ้ยเพนนี่ไวท์มีฟันงอกได้เหรอฟันงอกเหรอ
ใช่เหมือนอีแกะเลย
มันอีแก่เลย
ตายแล้วป๊าป๊าไปไหนก็ไม่รู้
ตายละ
แกะไง
พี่หมิงแต่ตอนนี้ป๊าป๊าหายไปไหนก็ไม่รู้ แย่แล้วอ่ะเราต้องตามหาป๊าป๊าไหมเนี่ยหรือว่าเพนนี่ไวท์จะจับตัวป๊าป๊าไป ฮะ
จริงเหรอ
ใช่ แม่คิดว่าต้องใช่แน่นอนเลยสงสัยเพนนี่ไวท์ต้องจับตัวป๊าป๊าไปแน่นอนเลยพี่หมิงตามหาป๊าป๊ากันก่อนดีกว่า โอเค พี่หมิงพี่หมิง แม่รู้สึกว่า คนที่อยู่ไกลๆอ่ะเหมือนป๊าป๊าหรือเปล่าพี่หมิงว่าไหม
ว่าเขาเหมือนในคลิปเลยอ่ะที่ถือลูกโป่งแล้วก็เดินแล้วทีนี้ แล้วทีนี้เขาก็จับแบบนี้แสดงว่าเป็นแพนนี่ไว้
เหรอ
ไม่ใช่ป้าหรอกป้าไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เอาจริงดิ หืม จริงหรือเปล่าอันนั้นน่ะถือลูกโป่ง
เขารู้นะ
หื
ลองไปแตะดู
จะลองไปแตะเขาดูเหรอ เฮ้ยมันจะดีเหรอพี่หมิง มันจะดีเหรอ จะลองไปแตะเขาดูจริงๆเหรอ หืแม่ว่าแพนนี่ไว้หรือเปล่า แต่เขาไม่เห็นหันมาหาเราเลยนะแสดงว่าไม่ใช่ป๊าป๊า
เอ้า พี่หมิง เอ้าป๊าป๊าก็นึกว่าใครมาตีตูดป๊าป๊า
อ้าวป๊าแล้วป๊ามาถือลูกโป่งถือถุงอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ
ก็วันนั้นน่ะ
ทำไมไม่รู้จักกลับบ้าน
ก็วันนั้นน่ะไปเซ็นทรัลกันแม่จำไม่ได้เหรอลูกทำรองเท้าหาย
เอาเหรอไปทำหายที่ไหนอ่ะ
อยู่แถวเซ็นทรัลน่ะป๊าป๊าเลยไปซื้อรองเท้ามาให้ใหม่เนี่ยแล้วก็เนี่ยเขาแถมเนี่ยลูกโป่งมาให้ด้วย
ก็แถมลูกโป่งด้วยเหรอ
ใช่
โอ้ยแม่กับพี่หมิงรู้หรือเปล่าป๊าแม่กับพี่หมิงอะคิดว่าป๊าหายไปไหนหรือว่าโดนเพนนีไวท์จับตัวไป เพราะตอนนี้เพนนีไวท์อ่ะเขา เขาออกอาละวาดป๊ารู้หรือเปล่า
อะไรเพนนี่ไว้อะไรนี่ป๊าป๊าเองเพนนี่ไว้ที่เป็นตัวตลกปีศาจนะนะ
โอ้ย ใช่ พี่หมิงพี่หมิงก็คิดว่าป๊าป๊าโดนโดนจับไปใช่ปะ
จ้ะ
อืม
แล้วทีนี้พี่หมิงบอกว่ายังไง อันนี้คง
ใช่เลยแม่
อันนี้คงไม่ใช่ป๊าป๊าใช่ไหมเอ้ยหรือว่าหรือยังไง
ออกจะใช่ไหมก็ได้นะ
ป๊าวิใช่ป๊าก็ได้นะพี่หมิงบอก
นั่นแหละไม่มีหรอกเพนนี่ไว้อะมันแค่เป็นในหนังลูกมันแค่เป็นในหนังมันไม่มีจริงหรอก
โอ้ย
เรื่องจริงเนี่ยมันไม่มีหรอกเป็นแค่เรื่องในหนัง
อ๋ออันนี้เป็นแค่ที่เขาแบบว่าสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทำหลอกเด็กเหรอป๊า
ใช่ ใช่ให้เด็กกลัวอย่าออกไปไหนมาไหนคนเดียวนะอันตราย
อืมอันตรายรู้หรือเปล่าเด็กๆที่
โอเคครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ เพื่อนๆนะต้องระวังด้วยนะเวลาออกไปไหนมาไหนคนเดียวเป็นเด็กเป็นเล็กต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแค่การแสดงนะครับเพนนี่ไว้นะไม่มีจริงหรอกยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องอามิงหมิงน้อยๆด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับบุยบุย
พี่หมิง บุยบุยหน่อยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องอาหมิงหมิงทีวีด้วยนะคะบุยบุย
บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนเพื่อนหน่อย